อ่ะสวัสดีฮะตอนนี้อยู่เกม Anime Energy Clash Simulator ทำไมมันหลายขั้นตอนจัง เกมนี้นะฮะ คล้ายๆเกม Arm Simulator เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ฝึกฝนร่างกายต่อสู้แล้วก็เปิดไข่ เพื่อไปด่านถัดไป แล้วก็นี่ฮะ เกมนี้รับของฟรีก่อนเลย <laughs> ผมได้ไปลองเล่นตัวรองมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็พอรู้อะไรนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้จะเป็น friend มี shop มีอะไร blah blah ตรงนี้ก็จะ rebirth rebirth เราก็จะเสียถ้วยรางวัลไปตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับ trade ได้นะครับ ตรงนี้เป็นแพ็คเหมือน ARM เป๊ะๆเลย เหมือน ARM Simulator เลย ตรงนี้ไว้ก่อน spin ฟรีมี 3 spin นะครับ spin ก่อนเลย เรายังไม่ออกกำลังกาย ยังไงง่ายๆนะครับ เราสามารถ auto ได้ว่าเราจะฝึกฝนแบบไหน แบบนั่ง power แบบคิหรือว่าแบบจักระ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนมันขึ้นไวและขึ้นได้ดีที่สุด ตรงนี้เคมมาก่อนเลย boost เคมเคมอ่ะได้สัตว์เฉย <laughs> ได้ฮีโร่เฉย อุซบอุซบได้อุซบมาพลังเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ได้เจ้าตัวฮีโร่มาแล้วนี่ฮีโร่อยู่ที่รูปดาว บวก 2.60 ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มาผมอยากรู้แล้วว่าแบบไหนมันขึ้นเยอะกว่านะครับ บวก 6 บวก 18 แต่ผมต้องดูก่อนว่าอันไหนมันสามารถใส่ได้เยอะหรือเกินหรือเปล่า อะไรผมพูดอะไรเนี่ย อันไหนสามารถใส่ได้เยอะสุดนะครับ อันนี้ power บวก 30 บวก 6 ต่อวิ ถ้า VIP บวก 18 ต่อวิ ไม่น่าใช่แล้ว ผมว่า power น่าจะดีที่สุดนะครับ บวก 30 power ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงซีเรียสเรื่องอันไหนมันขึ้นดีกว่า เพราะว่าดู game pass ครับ อันนี้เขาเป็นแพ็คเห็นปะ399 แต่มันจะรวมหมดทุกอันเลย กลับกัน ถ้าเราซื้ออย่างเดียว 179 เอง เพราะฉะนั้นเราจะซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งในการฝึกมันน่าจะดีกว่า ก่อนอื่นเลยขอเล่นด้วยตัวเองก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ถ้าจะเห็นต้นคลิปนั่นคือผมนั่งกินข้าวอยู่นะครับ ผมนั่งกินข้าวแล้วก็รอเวลาไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลย และก็ได้มา 2 อันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เปิดไว้นิดนึง แล้วก็มาเปิดอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขามี Event เข้ามาเป็น Event star เราสามารถสู้กับมาดาระก็ได้นะครับ ชนะ 1 ตาได้มา 1 ฟองเหมือนกัน หรือว่าเราจะเล่นเกมทุกๆ 20 นาที แต่ตอนนี้เรายังสู้มาดาระไม่ได้ มาดาระน่าจะอยู่ด่านถัดไป เพราะว่าด่านนี้ไม่มี เราก็น่าจะ 20 นาทีก่อน <laughs> มาเปิดกันเลยผมมีอยู่ 2 ฟอง เอฟเฟกต์การเปิดไข่สวยมาก Legendary พลังเท่าไหร่ โอ้โห ตึงจัด เดี๋ยวผมจะขอดูพลังทั้งหมดก่อน ผมจะได้เลือกถูกว่าผมควรใช้อะไรดีนะครับ ระหว่างการฝึกนะครับ ผมได้ไปเปิดนู่นเปิดนี่เล่นนะครับ จนเจอโค้ดก็เลยเข้าไปดูหน้าเว็บนะครับ หน้าเกมเขาเลย เขามีโค้ดให้ได้อะไร luck อ๋อ ได้ potion luck แล้วก็อีกอันหนึ่งโกคูโกคูได้ potion หนึ่ง <laughs> เอ้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ 300,000 ปุ๊บ เราจะได้ทีละเท่าไหร่ ทีละ 3,190 พอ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 แล้วเราลองมาดูอันนี้กัน อันนี้ขึ้นช้า ขึ้นช้า ขึ้นช้าเลย ขึ้นช้า อันนี้คือสุดแล้วเท่ากับ power เลยครับ แต่อันนี้มันขึ้นช้ามากๆอะดูดิ มันยกช้า เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัดสิทธิ์ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ผ่านมาจักกะกันบ้างดีกว่า ลองฝึกจักกะไปให้สุดก่อน จักกะทีละ 640 อย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าเป็น VIP มันจะขึ้นทีละเท่าตัวนะครับ แล้วก็คูณ 3 เข้าไปอีก เท่าตัวของ 640 ก็คือ 1,280 1,280 แต่มันก็ไวอยู่นะ แต่ผมว่า power น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเรานะฮะ มาเดี๋ยวเราลองมาสู้กัน ตอนนี้เราฝึกจนเพลินครับ เราสามารถสู้ฟิเซอร์ได้แล้ว ฟรีโซ ไม่ใช่ฟิเซอร์ แต่เป็นฟรีโซไงล่ะ บอสฟิเซอร์ พลังขึ้นเตา เงืบ นี่โห ตึงมืออยู่ ตึงมืออยู่ ปิ้ว <laughs> ได้ win มา 625 win rebirth เลย เดี๋ยวค่อย rebirth แล้วกัน โอเค วิธีเล่นก็ประมาณนี้ ได้โดนัทมาอีกหนึ่ง นี่โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจร่าง 5.8 แล้วก็อันนี้เราน่าจะได้มาอีก1ฟอง มา มาดาระ สุโก้เดสเน มาดาระอยู่ที่ 124 เลยเหรอ ตึงไปเป้าพี่ 5% ใส่เข้ามา ตรงนี้เราจะไปดูที่หน้าร้านค้ากันดีกว่า แล้วเราไปกดพวกนี้กันดีกว่าครับผม มากลับมาแล้วฮะ ก็คือตอนนี้เรามี VIP นะครับ แล้วก็ Double Win แล้วก็ใส่ฮีโร่เพิ่มได้ 3 คน Double Power แค่นี้ใช่แค่นี้ พวก lucky พวกการเปิดฮีโร่นี่ผมยังไม่เอานะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ากันนะครับผม อันนี้ขอไปด่านไกลๆให้ได้ก่อน ส่วน boost เราได้มาฟรีผมไม่ซื้อแล้วกันนะ boost อ่ะนี่ตอนนี้เราเป็น 13,000แล้วทีละ 13,000 สามารถใส่ฮีโร่เพิ่มได้อีก 1 คนนะครับอีก 3 คนใส่เข้าไป 14,000 แล้วก็ rebirth สักนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อน rebirth ขอไปดูก่อน อันนี้น่าจะ 700 ขอสู้กับคนฟิเซอร์อีก 1 ทีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไข่ฟอง 700 เอาเปิดฟองนี้ก่อนเลย 700 Legendary 27% จากเรื่องChainsaw Man บวก 7.50 โอเค ตอนนี้เราใส่ครบ6ฮีโร่เป็นที่เรียบร้อย เพิ่มได้ไหม เพิ่มได้อีก 1 ไปสุดที่ไหนเนี่ย สัก 8 แล้วกัน สัก 8 แล้วกัน ได้อีก <laughs> ได้อีก สัก 8 ก่อนแล้วกันฮะ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็มาขอเปิดอีกคนหนึ่ง epic ระดับง่ายสุด หาง่ายสุดคือ 54% ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราขอสู้ toilet ก่อนดีกว่า เอาไปจ้า toilet โอ้ยสู้ไม่ได้ <coughs> สู้ไม่ได้ rebirth ก่อนดีกว่า rebirth ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็สู้กับฟิเซอร์ แล้วเดี๋ยวเราสู้กับฟิเซอร์แล้วค่อย rebirth ดีๆเลยนะฮะ ผมลืมไปว่าผมเพิ่ง rebirth มาแล้วพลังหาย พ่อหอยพอก เอาใหม่ เพิ่ง rebirth มาพลังหาย นี่ผมสามารถจักกะตรงนี้ได้นะฮะ ทีละ 6,000 6,000 แต่อันนั้นไวกว่าเยอะ เพราะว่าเรามีคูณ 2 ด้วย แล้วก็ VIP คูณ 3 นะฮะทำไมโหดจังอะพี่ <laughs> ทำไมราคาเขาโหดกันขนาดนั้นเนาะตอนนี้สู้ได้แล้ว มาฟิเซอร์ ขอหวดหน่อย เบรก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 ฮีโร่เรายังใส่ไม่ครบ ขอไปใส่อีกสักนิดหนึ่งละกันนะ mythical ชัวร์นาน Angel 12 12อะ <laughs> มาฝึกต่อเดี๋ยวเรา rebirth รัวๆพอแล้ว ตอนนี้ผมขึ้นที่ติ๊กละ 29K นะครับ เดี๋ยวเราจะสู้กับคนนี้กัน ผมว่าเราต้องไปด่านอื่นก่อน ถึงจะกลับมาสู้เขาได้ เพราะว่าดูท่าทางเขาจะตึงมากเลย เมื่อกี้ผมแพ้แบบราบคาบเลย พลังตั้ง 2 ล้าน อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูครับ ตอนนี้ผมมี 2 ล้าน เดี๋ยวจะถอยเล่นนะ เอาไปเลย พลังขึ้นเก่าขี่แยงของฉัน ฮะ ไม่ไหว ไม่ไหว ว่าพอก่อน พอก่อน มาเดี๋ยวเราไปด่านถัดไปกันดีกว่าฮะ สู้ฟิเซอร์ให้ได้ 15,000 win กันดีกว่า ไปด่านถัดไปได้แล้ว ตอนนี้เรามี 15,000 win เรียบร้อย ไป นี่มาดาระเราต้องสู้คนนี้ให้ได้นะครับ เราถึงจะได้ไข่มา ไม่มีปัญหาไอ้น้อง เดี๋ยวฝึกก่อนไอฝึกก่อน ด่านนี้เป็นด่านเขามั่วด่านมากเลยครับ <laughs> ดูดิ มันเป็นด่านของนารูโตะแต่มีทั้งมาด้วยอ่ะ ช้าง <laughs> ไม่ใช่ทั้งเหรอ ช้าง มาลาดะ <laughs> หลบลิขสิทธิ์แบบ 300% โนรูโตะ <laughs> มาลาดะ <laughs> ช้าง <laughs> อิโทชิ โซซุเกะ ไม่ใช่ซาสึเกะแต่เป็นโซซุเกะ โอ้หลบลิขสิทธิ์แบบตึงๆ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 6 ล้าน เราสามารถสู้กับโซซุเกะได้แล้วไงล่ะ มาเดี๋ยวเราลองสู้คนแรกก่อนครับ ว่าเราจะได้กี่ win ทั้งหมด โซซุเกะพลังคลื่นเตา นี่ 6,250 win อีกฟิลตรงนี้ไป เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะมาสู้กับมาดาระเพื่อเอาไข่กัน เอาละแค่อยากรู้อยากเห็น เราอยากรู้อยากเห็น อือฮึอ๋อ max แล้ว max ที่ 13 ตัวนะฮะ ผมแค่อยากรู้อยากเห็นเฉยๆ ฟาร์มต่อ ในระหว่างฟาร์มนะครับ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้สู้กับ Skibidi Toilet นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาสู้กันดูตอนนี้เรามี gem อยู่ 9 ขาดอีก 1 gem เท่านั้น Skibidi Toilet กับพลัง 422 ล้านของผม ใครจะชนะงั้นเหรอ โอ้ ไม่ไหว <laughs> ผมว่าน่าจะต้องมีเป็น billion trillion นะถึงจะสู้ได้ครับ เอามาอยู่ด่านแรกและขึ้นพลังแบบ error ขนาดนี้ น่าจะไม่มีทางชนะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ตอนนี้นะครับผมมี 2 ล้าน win นะครับ และไข่ฟองที่แพงที่สุดก็คือ 2 ล้าน win แต่ก่อนอื่นเลยขอกลับไปดูพลังของเราก่อนดีกว่า เราน่าจะได้ gem มาพอซื้อแล้วนะครับ นี่เราได้ gem มา 12 มาซื้อเลย Unlock New Skill ว้าว น่าสนใจแฮะ ไปเราไปเปิดไข่ 2 ล้านกัน ไข่ที่แพงที่สุดของเรา หายากที่สุดน่าจะเป็นท่านบิวจากดราก้อนบอลนะครับ 1% เท่านั้น เติม Epic ทรังช้างช้างช้างก็ได้ โอ้โห ระดับแรกเลย พลังเท่าไหร่ 63 ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เราสู้กับมาลาดะให้ได้ เอาละผมอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรนะฮะ quest ตรงนี้ที่เราสามารถรับทั้งด้วยการชนะ 10 win แล้วก็ on เกม 1 ชั่วโมง ดูพลัง What พลัง 1,000 ใส่มาเลยฮะ โห ตอนนี้ผมพลังผมเพิ่มทีละ1.6 ล้านโกงไป โกงไป อันนี้อ่ะเราได้เปิดอีกหนึ่งอ๋อ โกงมาก ดู 1,000 เลยโดดมาคนเดียวเลยอะฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงสู้กับมาลาดะได้ เราสามารถสู้กับมาดาระได้แล้วนะฮะ มาดูว่าได้ win เท่าไหร่ ตอนนี้ผม boost win คูณ 2 ไปหมดหรือยังก็ไม่รู้ ปื้ม นี่พลังใหม่ของเราเอาไปกิน ได้ win มา 470,000 boost เหลือ 20 วิ <laughs> แล้วก็ได้เจ้า Event ไข่นี่มา อ่ะ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ 1 ฟองนะ อันนั้นน่าจะครบ 20 นาที มันน่าจะให้มาพอดี เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับว่าเราจะได้ตัวโงกุลขั้น 3 ไหม <laughs> เรามีอยู่ 7 ฟองเองระหว่างอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราเปิดสัก 7 ฟองที่เรามีอยู่ก่อน โอ้อิจิโกะรัวๆโถเอ๋ย มาเดี๋ยวเอาอิจิโกะไปรวมดีกว่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดไข่ Event เยอะๆเลย ดูดีว่าเราจะได้เจ้าโงกุลกับเจ้านารูโตะร่างนี้ไหมที่คูณ 5,000 คลิปหน้าเราจะอัด game pass เรื่องของการ boost lucky การเปิดไข่ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย Subscribe ด้วย